สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ มาดูกันว่าสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 19 ไปจนถึง 25 กันยายน 2564 ดวงดีของคนเกิดวันพุธกลางวันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร เชิญครับ
คนเกิดวันพุธกลางวัน keyword ของไพ่ใบนี้คือการขยันทำมาหากิน
อืม เยี่ยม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 
งานเข้างานปังนะคะแล้วก็เงินทองไม่ขาดมือ
อืม
ดังนั้นคุณก็คงจะเป็นอาทิตย์ที่มีงานให้มาทำเรื่อยๆมีงานเข้าเงินเยอะงานที่ทำเนี่ยก็คือจะเป็นงานที่มีคนเอางานที่เกี่ยวข้องกับงานฝีมือเฉพาะไม่มีใครมีความชำนาญไปกว่าคุณอีกแล้วเนี่ยงานลักษณะเนี้ยจะเข้ามาหาคุณมากแล้วคุณก็จะต้องทำจนแบบหน้ามืดตามึนกันเลยทีเดียวคืองานมันจะเข้าเยอะมากเมื่องานเข้าเยอะเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็อาจจะทำให้แบบ คือเหมือนพองานเข้าเยอะเงินมันก็ต้องเยอะตามใช่ไหมคะเป็นงานที่ คุณมีความสามารถพิเศษมากกว่าคนอื่นจริงๆอ่ะแล้วก็
อืม
หยิบจับอะไรเนี่ยมันก็คือเป็นเงินเป็นทองได้หมดเลยสำหรับคุณนะคะแล้วก็อาจจะยังหมายถึงถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นหุ้นนะคะอาทิตย์นี้ก็อาจจะเป็นอาทิตย์ที่คุณพอจะเล่นได้คือ
อืม อืม
ถ้าคุณเล่นหุ้นอยู่แล้วนะคะก็อาจจะได้กำไรจากการเล่นหุ้นจากส่วนต่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ในสภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยคนไม่รู้เล่นหุ้นกันมากน้อยแค่ไหนนะพี่ไก่เนาะใครก็คงไม่ค่อยมีใครซื้ออะไรเพิ่ม
อืม ก็ถ้า คุณกันคงหมายถึงคนที่มีความรู้จริงๆนะครับไม่ใช่คนที่เป็นแบบแมงเม่าหวังรวยเร็วแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกับเขานะไม่ได้ติดตามข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แนะนำนะครับแต่ว่าถ้าคนมีความรู้จริงเนี่ยสุดยอด
ใช่คนที่มีความรู้จริงๆ เนี่ยค่ะ ใช่
ดวงดีสะดวก
แล้วก็เมื่อไพ่ใบนี้เกิดขึ้นนะคะก็อาจจะคุณอาจจะได้เงินจากการ มีธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือมีบ้านให้เช่าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นอาทิตย์ที่ดีที่คุณอาจจะหาลูกค้าเช่าได้นะคะแล้วก็ได้เงินทองจากการเช่าและบางทีไพ่ใบนี้อาจจะยังหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณมีเงินทองไม่ขาดมือเยอะสักขนาดนี้เนี่ยลองเอาเงินไปฝากในรูปแบบของพวกสลากออมสิน
อืม อืม
ของธกส.อะไรพวกนี้นะคะแล้วมันอาจจะเกิดเป็นดอกเป็นผลได้เงินปันผลอยู่เรื่อยๆจาก การที่เอาเงินไปฝากไปเก็บที่ธนาคารในลักษณะนี้นะคะแล้วก็ ไพ่ใบนี้ก็คือสุขภาพก็ถือว่าแข็งแรงนะคะเพราะอยู่ในวัยทำงานก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงงานเข้าช่วงนี้มันเยอะมันชุกมากจนบางทีคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้ที่บ้านอะไรอย่างนี้แต่ถือว่าไม่เป็นสิ่งผิดประการใดเพราะช่วงนี้งานเข้าทำงานไปก่อนเพราะเราก็คือทำงานเพื่อครอบครัวดังนั้นน่าจะมีความสุขเข้าใจเข้าอกเข้าใจกันดีในครอบครัวอาจจะช่วยกันทำมาหากินได้ด้วยซ้ำนะคะ
อืม
โอเคค่ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับวันพุธกลางวันที่ดวงดีมากๆสัปดาห์นี้นะครับเรียกว่าถ้าพูดสั้นๆก็คือยิ่งขยันยิ่งเฮงนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยเนาะ
ยิ่งได้เงิน ค่ะ
ขยันเข้าไว้นะครับหัวเป็นน็อต ตัวเป็นอะไรอะตัวเป็นน็อต <chuckles> โอเคประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับสัปดาห์นี้ดวงดีเรื่องการงานแล้วดวงร้ายที่ต้องระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ งานดีแต่ระวังเรื่องเงินหน่อยนะครับอาจจะหมายถึงการใช้จ่ายเงินของคุณก็ได้นะครับสัปดาห์นี้ สร้างเงินสร้างทองเข้ามาแล้วนะครับอย่ามือเติบนะครับ เก็บบ้างนะครับเก็บมากกว่าจ่ายจะดีที่สุดจ่ายก็จ่ายแต่ที่จำเป็นจริงๆนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะรู้สึกว่ามันมีตังค์เนาะ แล้วก็เจอของดีๆของหรูๆราคาแพงเนี่ยมันล่อตาล่อใจอยากได้มาครอบครองอยากให้รางวัลตัวเองเหลือเกินนะครับสัปดาห์นี้เลี่ยงไปได้เลี่ยงไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามีโอกาสนี้จะมือเติบแล้วก็ใช้จ่ายค่อนข้างฟุ่มเฟือยนะครับก็ต้องระวังนะครับ เรื่องของเงินทองเรื่องของการเก็บเงินนะครับ อะไรที่ไม่จำเป็นเลี่ยงๆไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของบุคคลนะครับอาจจะหมายถึง คุณอาจจะเจอกับใครบางคนที่เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นฝ่ายเพศหญิงนะครับ เป็นเพศสตรีนะครับเป็นผู้หญิง ที่ค่อนข้างมีฐานะดีนะครับมีสถานะการเงินที่ดี ซึ่งปกติก็เป็นคนที่ดูดีนะครับใจดีนะฮะแต่สัปดาห์นี้นะครับถ้าคุณมีใครที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ลองห่างๆไปก่อนนะครับไม่จำเป็นอย่าเพิ่งไปยุ่งมากนะครับหรือถ้าต้องพบเจอนะครับก็ระมัดระวังเรื่องของคำพูดคำจาท่าทีของคุณเวลาเข้าพบนะครับบางทีอาจจะกระทบกระทั่งหรือมีปัญหากันได้นะครับสัปดาห์นี้ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแล้วกันนะครับอาจจะหมายถึงคุณแม่อาจจะหมายถึงญาติผู้ใหญ่หรือเจ้านายนะครับที่เป็นผู้หญิงนะครับที่เป็นสตรีนะครับมีฐานะการเงินที่ดีนะครับสัปดาห์นี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจดีๆห่างได้ห่างไปก่อนหรือ ถ้าต้องพบเจอก็ระมัดระวังนะครับการที่จะต้องเข้าหาหรือเข้าพบนะครับอาจจะมีปัญหาได้นะครับ นอกจากนั้นเมื่อกี้คุณกันบอกว่าสุขภาพจริงๆน่าจะยังสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาบ้างเรื่องของการนั่งทำงานนานๆนั่งหลังกดหลังแข็งอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าไพ่ที่เป็นดวงดีของคุณเนี่ยก็ขยันมากๆนะสัปดาห์นี้แต่ยิ่งขยันยิ่งดีนะยิ่งเฮงนะครับขยันเข้าไว้นะครับอย่างมากก็แค่ปวดเมื่อยปวดตัวอาการแบบพวกนั่งนานทำงานในท่าเดิมนานๆพวกออฟฟิศซินโดรมนะครับก็ลุกขึ้นขยับเนื้อขยับตัว บ้างเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะครับออกกำลังกายแต่พอควรนะครับอย่าเอาแต่ทำงานอย่างเดียวแล้วคุณคิดว่านั่นคุณกำลังออกกำลังกายแล้วนะครับอย่าเข้าใจผิดคนหลายคนชอบเข้าใจแบบนั้นนะครับว่าฉันก็ไม่ได้อยู่เฉยๆฉันก็กำลังออกกำลังแล้วไง นะครับมันคนละเรื่องกันนะครับการทำงานการออกกำลังในการทำงานเนี่ยมันอีกแบบหนึ่งมันเหมือนกับทำอะไรในท่าซ้ำๆเดิมๆนะครับ มันจะผิดกับการออกกำลังกายที่ควรจะต้องบริหาร ในแต่ละส่วนของร่างกายให้ครบถ้วนนะครับเพื่อยืดเส้นคลายเส้นไปในตัวแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้เข้มแข็งหรือแข็งแรงขึ้นนะครับทำให้ถ้าเกิดเป็นพวก เล่นพวก active ที่มันต้องออกเหงื่ออะไรเงี้ยนะครับการหายใจกำลังของปอดและหัวใจคุณจะแข็งแรงด้วยนะครับนั่นคือการออกกำลังกายที่มันจะให้ประโยชน์แบบนั้นนะครับอย่าไปเข้าใจว่าฉันกวาดบ้านฉันถูบ้านหรือฉันทำงานอยู่เนี่ยคือการออกกำลังแล้วไม่ใช่นะครับคนละเรื่องมันจะนำมาซึ่งความล้าและ เหนื่อยหรือปวดเมื่อยเฉพาะจุดได้นะครับก็ขอให้ระวังเรื่องพวกนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับรับพรจากไพ่ไปเลยนะครับ ดีมากเลยนะครับไพ่ขออวยพรให้คนเกิดวันพุธกลางวันนะครับสัปดาห์นี้ขอให้เป็นสัปดาห์ที่ เป็นสัปดาห์ของความสุขอะเนาะน่าจะได้รับของฝากของดีๆจากคนรู้จัก มักคุ้นนะครับคนที่ไม่ได้เจอกันนานๆนะครับขอให้คุณได้เจอคนที่คุณกำลังคิดถึงนะครับขอให้เป็นสัปดาห์ที่คุณได้พบกันแล้วก็เป็นช่วงเวลาดีๆที่แบ่งปันความสุขให้กันและกันนะครับเอาเรื่องเก่าๆมาเล่ามาคุยกันนะครับเพื่อระลึกถึงความหลังที่ดีๆนะครับแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่อาจจะได้ของฝากของถูกใจนะครับขอให้เป็นสัปดาห์ที่มีความสุขทั้งทางกายและทางใจนะครับขอให้คนเกิดวันพุธกลางวันโชคดีนะครับ